วันนี้สวัสดีครับวันนี้ทีมงานมังกรสัปเหร่ออาสานะครับได้ข้าวสารจากค่าแรงที่เราไปเป็นสัปเหร่อเนาะให้กับชาวบ้านทั่วไปนะครับบางเคสเราก็ให้ข้าวสารมานะครับ บางเราก็พอได้กินนะครับพอเหลือจากเราได้กินด้วย มันก็ต้องมีบ้างที่เรายังนั่นเราก็เอาข้าวสารเนี่ยมาให้ชาวบ้านนะครับที่เป็น คนป่วยที่ยากไร้นะครับในที่ต่างๆที่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับดูนะครับเดี๋ยวก็อยากไร้ชื่อตาทิ้งนะครับชื่อตาทิ้งแกพูดไม่ได้เนาะพูดไม่ได้ตาทิ้งอยู่บ้าน อะไรวะบ้านอะไรเงี้ย น้องไอ้เท่าไหมน้องไอ้เท่านะครับน้องไอ้เท่ากูแก้วนะครับตำบลกูแก้วนนสุวรรณบุรีรัมย์นะครับอำเภอนนสุวรรณบุรีรัมย์นะครับ คนลำบากมันมีอีกเยอะนะครับแต่บางท่านอาจมองไม่เห็นนะครับถ้าท่านใดจะร่วมบุญก็ได้นะครับก็สามารถส่งมาได้นะครับ 0821319408 ถ้าท่านใดไม่ร่วมบุญก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไม่เป็นไรนะครับเราทุนเราเองเราก็จะมาช่วยชาวบ้านแบบนี้นะครับไม่จำเป็นว่าท่านต้องบริจาคหรืออะไรไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าท่านจะมี ใจบุญก็ไม่มีปัญหาครับเราจะเป็นสะพานบุญให้นะครับแต่อันนี้คือเป็นต้นทุนชีวิตของเราเองนะของเราเองเรามาให้คนเฒ่าคนแก่คนชราได้กินเนาะพอประทังชีวิตนะครับ ประมาณนี้ตาแกก็ไม่สบายนะครับไม่สบายวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับให้ตานะครับ ฝากอีกทีนึงนะครับถ้าท่านใดจะร่วมบุญก็ได้ถ้าไม่นั่นก็คือฝากไว้แล้วกดแชร์จะได้รู้ว่าคนลำบากมีอยู่ไหนเราจะไปช่วยนะครับถ้าไม่บอกเราก็ไม่รู้นะไม่แชร์เราก็ไม่รู้จะได้ช่วยกันเนาะวันนี้ครับเอาวันนี้ครับสวัสดีครับ